สวัสดีครับผม tux muay thai ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์สิทธิพลแววศรีหรืออาจารย์ออยนะครับเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์หลังเกมการชกตามที่ FC ผมขอร้องมานะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องขออนุญาตยอดเหล็กเพชรนะครับวันนี้เราจะวิเคราะห์วิจารณ์หลังเกมการชกของยอดเหล็กเพชร
ครับ
นะครับคือยอดเหล็กเพชรเนี่ยหลังจากที่เขาโดนเจ้าเสือใหญ่น็อกมาไปเนี่ยเขาก็พยายามทำฟอร์มแล้วก็กลับมาได้
ครับ
น่าจะเป็นหนึ่งในนักมวยที่โดนเจ้าเสือใหญ่น็อกแล้วกลับมาได้
ครับ
นอกนั้นนี่กลับยังมาไม่ได้ใช่ไหมครับเพชรสุขุมวิทอะไรมีหลายคนที่ยังกลับมาไม่ได้
ยังครับ พึ่งหลวงครับ
พึ่งหลวงอะไรเงี้ยใช่ไหม แล้วก็นักรบ
ครับ
อีกคนหนึ่งใช่ป่ะยังกลับมาไม่ได้แต่ว่ายอดเหล็กเพชรสามารถล้างอาถรรพ์เจ้าเสือใหญ่ได้คือกลับมาได้
ครับ
และโชว์ฟอร์มล่าสุดชนะได้อย่างสวยงามเกือบจะได้โบนัสละถ้ายอดเหล็กเพชรมีอะไร
หมัดชุด
หมัดชุดใช่ครับคือยอดเหล็กเพชรเป็นนักชกที่ ผมว่าศักยภาพความอึดถึกทนร่างกายของเขาเนี่ยใกล้เคียงกับรถถังจิตเมืองนนท์
ครับ
นะ แล้วแน่นอนยอดเหล็กเพชรเนี่ยเป็นนักชกสไตล์มาขามข้อเดียวนะครับตัวเตี้ยชกกับใครก็เสียเปรียบนะครับดังนั้นเชิงมวยต้องเป็นเชิงมวยรุกเท่านั้นถึงจะเหมาะกับ ยอดเหล็กเพชรถ้ายอดเหล็กเพชรถอยเมื่อไหร่สะดุดขาตัวเองล้มแน่นอนนะครับทุกครั้งที่ผมดูยอดเหล็กเพชรเนี่ยเขาชกถ้าถอยเมื่อไหร่จะเสียเปรียบคู่ต่อสู้เพราะช่วงชกเล็กกว่าและจะโดนไล่ต้อนวันที่โดนเจ้าเสือใหญ่น็อกก็ถอย
ครับ ครับ
แล้วโดนกดร่วง คือยอดเหล็กเพชรไล่เตะขาเจ้าเสือใหญ่เจ้าเสือใหญ่จะโดนน็อกละเจ็บขามาก
ครับ
นะครับแต่ยอดเหล็กเพชรเปลี่ยนเกมถอยเมื่อไหร่ปุ๊บโดนเจ้าเสือใหญ่สอยร่วงทันทีนะครับและเกมที่ผ่านมาก็เช่นเดียวกัน 1-2 เนี่ยยอดเหล็กเพชรทำโคตรดีเลยไล่อัดไล่เตะไล่ต่อยถึงแม้ว่าคู่ชกจะมีหมัดชุดออกมาเยอะกว่ายอดเหล็กเพชรจะต่อยประมาณ1ที2ทีแล้วก็หยุดแล้วก็รับอาวุธคู่ต่อสู้จากนั้นก็1ทีรับอาวุธคู่ต่อสู้ 1-2 แล้วก็รับอาวุธคู่ต่อสู้และสิ่งที่ยอดเหล็กเพชรหายไปเลยซึ่งเป็นอาวุธสังหารของเขานั่นก็คือลูกเตะขา
ครับ
ที่โหดไฟหลังๆมายอดเหล็กเพชรลืมไปเลย
ครับ
ไม่ค่อยมีลูกเตะขา
ไม่มีเลยครับ
น้องมีแต่หมัด นะครับซึ่งเรารู้สึกเสียดายมากเลยยอดเหล็กเพชรเป็นคนที่เตะขาดียอดเหล็กเพชรน่าจะลองไปศึกษาเทปการเตะขาของ ยูกิโยสะ
ครับ
ที่เตะเอาซุปเปอร์เล็กแบบระยะประชิด ล้มแบบ หลายรอบมากจนแพ้ไปนะครับคือถ้าซุปเปอร์เล็กไม่ใช่
ครับ
ยอดเหล็กเพชรไปศึกษาเกมการเตะของยูกิก็น่าจะเป็นประโยชน์กับยอดเหล็กเพชร
ครับ
เพราะทรงเตี้ยนะครับการเตะขาระยะประชิดเนี่ย แบบเนี้ยมันน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะกับยอดเหล็กเพชรใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็บวกกับหมัด และสิ่งที่ยอดเหล็กเพชรจะต้องไปปรับปรุงเลยถ้าอยากจะคว้าสัญญา ONE คือคุณจะต้องมีพายุหมัดเหมือนทาเกรุหรือว่านักชกต่างชาติที่มีวินาทีทองเหมือนฉลามเห็นเลือด
ครับ
จังหวะคู่ต่อสู้ไปคือคุณจะต้อง speed หมัด คู่ต่อสู้ไม่จำเป็นต้องร่วงถ้าคุณ speed หมัดใส่คู่ต่อสู้แบบนี้อาจารย์ออยบัง ปุ๊บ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 แค่นั้นแหละกรรมการก็จะปั๊บ เบรกเบรกเบรกทันทีเลยคุณก็จะชนะน็อกไป
ครับ
การน็อกไม่จำเป็นต้องบุกแล้วหลับใช่ไหมครับอาจารย์นอย
ครับ
คือแค่คุณ speed หมัดใส่คู่ต่อสู้แล้วคู่ต่อสู้ไม่โต้ตอบโดนจับแพ้เลย ซึ่งผมว่าถ้ายอดเหล็กเพชรเขามี speed หมัดแบบนี้แล้วก็มีหมัดชุดเป็นไงอาจารย์นอย
ผมว่าไปได้ไกลครับ
ไปได้ไกลโอกาสที่จะเข้าไปถึงระดับแชมป์โลกไม่มีเลยเพราะว่ายอดเหล็กเพชรมีศอกระยะประชิดที่ดีมาก
ถึงแชมป์ ครับผม ครับ
ซึ่งเป็นอาวุธสังหารอีกหนึ่งอาวุธแล้วเตะหนักมากแต่หลังๆมาไม่เตะนะครับ แล้วที่สำคัญยอดเหล็กเพชรตอนนี้ขาดไปก็คือ อาวุธนำแย่ๆเตะขาต่อยหมัดไม่มี
ครับ
ยอดเหล็กเพชรจะเดินเดินเดินเข้าไปรับอาวุธก่อนโดนก่อนตลอดแล้วค่อยไปเอาคืนทีหลัง
ครับ
คืนแค่1ที2ทีเขาก็คืนมา 4-5 ทียอดเหล็กเพชรก็คืน1ที2ทีแค่นั้นเองนี่คือจุด ที่ยอดเหล็กเพชรจะต้องเอาไปแก้ไขเพื่อพัฒนาปรับปรุงตัวเอง ให้ ก้าวไปสู่นักชกสัญญาวัน
ครับ
เพราะว่านักมวยไทยทุกคนนะผมอยากให้เขาหลุดพ้นความยากจนอยากให้เขามีบ้านมีรถมีชีวิตที่ดีเพราะว่าผมก็เคยเป็นอดีตนักมวยแต่ว่าผมรู้ว่าถ้าผมยังชกมวยต่อไปอนาคตผมก็อาจจะลำบากในยุคเมื่อ25 ปีก่อนนะ
ครับ
ผมก็ไปเรียนมหาลัยไปทำงานไปศึกษาจนผมก็สามารถมาทำธุรกิจ ได้เองที่ญี่ปุ่นค่ายมวยที่ผมทำก็เพราะว่าผมรักในมวยไทยก็มาเปิดค่ายมวยเพื่อให้น้องๆมีงานทำนะครับผมก็ทำธุรกิจของผมผมเป็นนักลงทุนผมก็ทำต่างๆเพราะว่าผมศึกษาและเรียนรู้มานะครับแต่ว่าเราอะเข้าใจว่านักมวยไทยส่วนใหญ่อะ หลังเลิกชกไปเนี่ย จะไม่ค่อยมีงานทำ
ครับ
สิ่งเดียวก็คือเป็นเทรนเนอร์เป็นครูมวยเสียส่วนใหญ่ใช่ไหมครับดังนั้นเราก็คาดหวังเหลือเกินว่านักมวยไทยของเราอะ หลังจากชกไปแล้วอะตั้งแต่มีรายการ ONE เนี่ยจะมีเงิน
ครับ
มีชีวิตที่ดีและการได้สัญญา ONE เนี่ยเหมือนกับถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
เราก็อยากจะให้ยอดเหล็กเพชรเนี่ยได้สัญญา ONE เพื่อที่เขาจะได้มีเงินไปเลี้ยงดูครอบครัวเพราะยอดเหล็กเพชรเนี่ยรักครอบครัวรักภรรยามากซึ่งเป็นหนึ่งในนักชกที่ นิสัยดีทั้งในและนอกสนามนะครับสำหรับยอดเหล็กเพชรซึ่งผมเอาใจเชียร์เขาตลอดละแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับหนึ่งเลยยอดเหล็กเพชรเข้าทำไม่มีอาวุธนำไม่มีหมัดแย็บไม่มีหมัดชุดต่อยได้แค่ 1-2 เท่านั้นและที่ยอดเหล็กเพชรหายไปก็คือลูกเตะที่หนักหน่วงถ้ายอดเหล็กเพชรฝึกตามนี้ เชื่อว่าอีกไม่กี่เกมสัญญาวัน
มาแน่นอน
ใหญ่มาแน่นอนใช่ไหมอาจารย์น้อย
ครับ
เนาะเพราะว่ายอดเหล็กเพชรเนี่ยเป็นนักชกที่ บูอยู่แล้วอะเนาะขอขยันออกอาวุธอีกหน่อย
ครับ แลกอยู่แล้วครับ
แรงก็ดีขอขยันอาวุธอีกหน่อยนี่แจ๋วเลยนะครับและที่สำคัญยอดเหล็กเพชรอย่าถอย
ครับ
<laughs> ถ้าถอยเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเสียวทุกทีนะครับมีเสียวตลอดนะครับนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมนะครับวิเคราะห์วิจารณ์เพื่อ แลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับถ้าใครเห็นว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ถูกต้องก็ร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันถ้าใครเห็นว่าการวิเคราะห์วิจารณ์ของผมมันไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่เป็นไรจะด่าจะว่าผมก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับผม tux muay thai ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสวัสดีครับอาจารย์หน่อยผมครับ